สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา ชมเราจะมารีวิวบ้านให้ทุกคนดูนะคะ ว่าสร้างจากอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นต้นมะพร้าวนะคะ สูงมากเลย
ต้นปาล์ม
เป็นต้นปาล์มนะคะพูดผิดค่ะ เป็นต้นปาล์มสูงมากเลยนะคะ แล้วนี่เราเก็บใบมันนะคะ ที่ต้องแขวนอยู่แล้วนะคะ มันอยู่ตรงนี้นะคะ เราสร้างเป็นบ้านมันนะคะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมีงูมาหรือเปล่าเราจะมาอธิบายกันนะคะว่ามีอะไรในบ้านบ้าง มีดาบนะคะ สมมุติว่าอยู่ในป่านะทุกคนมีดาบนะคะ เอาไว้ กันสัตว์ร้ายนะคะ ตัวไหน เราก็จะเอาดาบนี้นะคะ ไปจัดการมันเลย ดาบแบบคนป่านะคะ มันต้องเป็นดาบแบบคนป่า เพราะว่าเราสร้างแบบ บ้านด้วยใบไม้ใช่ไหมคะ แล้วขวดน้ำนะคะ นี่สำคัญมากเลยค่ะ ถ้าไม่กินได้ถ้าไม่ได้กินน้ำนะคะ โอ้ยไม่มี ถ้าไม่ได้กินน้ำนะคะ หิวมากเลยนะคะ โอ้ ผลไม้นี่สำคัญมากกว่าข้าวอีกนะคะ ทุกคน กิน ทุกอย่างได้นะคะ และมีอีกอันนึงนะคะ เป็น ผลไม้อันนี้นะคะ ถ้าขาดพวกนี้นะคะ ไม่ได้เลยนะคะ เอาตัวรอดไม่ได้เลยนะคะมีแค่ดาบนี้ไม่ได้เลยนะคะ แต่ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายรอบบ้านนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วเราจะมาอธิบายบ้างว่ารอบข้างหลังข้างหน้าตรงข้างๆสองข้างมันมีอะไรบ้างนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเอาไว้กั้นไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มันกว้างเกินแล้วสัตว์มันมาวิ่งแล้วนะคะ วิ่งแล้วมันก็กว้างเกินไปเดี๋ยวสัตว์มันก็อาจจะมากัดก็ได้ แล้วตรงนี้ก็ปิดเอาไว้นะคะเป็นมีรูเล็กเล็กนิดนึง เอาไว้ดูว่ามีสัตว์มาหรือเปล่านะคะ และตรงนี้ก็เป็น ปิดไว้ นะคะ นี่ อันนี้ก็คุยาวมาเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็น ที่ปิดไว้นะคะ ปิดไว้ได้เลย แล้วตรงนี้ก็ปิดไว้อีกนะคะ ปิดไว้ตรงนี้ ตรงนี้เหลือรูเล็กๆนะคะ ดูข้างหลังว่าสัตว์ป่ามันมาเมื่อไหร่ นะคะ ตรงนี้คือนี่ก็ดูได้อยู่นะคะ มันมีคือแบบ ส่องสว่างนิดนึง อันนี้ก็แบบ ปิดหลังบ้านไว้นะคะ เพราะว่าเพื่อจะให้สัตว์เข้ามาไม่ได้นะคะ นี่เหลือรูเล็กๆไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมา อธิบายกันว่าข้างๆ ข้างหลังตรงหน้าว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็คือตอนเย็นนะคะ ข้างหลังนี้ก็จะมีต้นปาล์มหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็มีประมาณเป็นหญ้าลงๆอย่างนี้นะคะ เข้าบ้าน ปิดประตูโอ๊ยปิดประตูไม่ได้ค่ะทุกคน บ๊ายบาย